เติ้ล ธนพลเผยภาพป่วยหนักค่ะ แฟนๆเพื่อนดาราแห่ส่งกำลังใจกันหนักมากค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับอดีตพระเอกดังทางช่อง 7 หนุ่มเติ้ล ธนพลออกมาโพสต์ภาพตัวเองขณะป่วยหนักค่ะกำลังนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล แถมมีสายโยงออกมาจากโพรงจมูกด้วย งานนี้แฟนๆในโลกออนไลน์และเพื่อนๆคนดังทั้งหลายแห่ส่งกำลังใจกันเพียบค่ะ ซึ่งรูปเก่าหลังจากที่ร่วมสร้างโรงเรียนที่ทุ่งสองห้องดีใจมากๆ ถึงกลับมาแล้วเนี่ยไม่สบาย แต่ได้เห็นรอยยิ้มความสุขของเด็กๆที่มีที่เรียน มีสุขภาพจิตใจที่ดี ถึงจะอยู่กลางขุนเขา ถึงจะต้องป่วยแต่ก็ต้องขอกราบบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละแรงกาย แรงใจที่ทุ่มเทให้ บางท่านนั้นจะต้องทานข้าวในวอร์ด รวมถึงหมอ พยาบาลที่จะต้องทุ่มเท ผมเห็นทุกท่านทำงานกันคนละ 72 ชั่วโมง เพื่อที่ดูแลผู้ป่วย คอยรองรับอารมณ์ของแต่ละคน ทุกคนต้องการต่างๆไป ชุดป้องกันก็มีน้อยแต่ก็สู้ ทั้งๆที่เขามีครอบครัวอยู่ที่บ้าน รอกลับบ้านจะมาหาก็ต้องกลัวติดเชื้อ เพราะเป็นแหล่งรวบรวมทุกโรค ในนั้นไม่มีความรู้สึกที่เคยผ่านมา มีคุณแม่ทำงานอยู่ ICU พ่อทำงานตึกสงฆ์ แล้วก็พระอาพาธ ต่อไปนี้ก็มีสิ่งไหนที่ผมช่วยได้หรือทำได้ ผมจะทำเต็มที่ กราบจริงๆในความเสียสละทุกอย่าง ขอบพระคุณครับ โรงพยาบาลสิงห์บุรี ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทั้งทีมแพทย์และตัวหนุ่มเติ้ลด้วยค่ะ